ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 จังหวัดเพชรบุรี ได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ของหนุ่มใหญ่ ที่ขับรถเก๋งและเติมน้ำมันจำนวน 500 บาทแล้วหนีออกไปโดยไม่จ่ายเงินในปั๊มน้ำมันที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามแม้ว่าเครื่องสแกนจ่ายของปั๊มก็จะถูกใช้งานตามปกติหนุ่มคนนี้ได้หลบหนีจากการตรวจสอบของตำรวจโดยการขับรถผ่านทางสายตรวจในจังหวัดเพชรบุรีและมีการพยายามขับชนรถตำรวจและรถของชาวบ้านอีกหลายคัน หนุ่มนี้ได้ถูกตำรวจสายตรวจขับติดตามไปจนถึงถนนเพชรเกษมสี่แยกไฟแดงอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตำรวจจึงใช้ยิงยางเพื่อทำการสกัดรถของหนุ่มคนนี้และสามารถควบคุมตัวคนขับลงมาจากรถได้ หลังจากการตรวจค้นภายในรถของหนุ่มคนนี้ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอย่างใด จึงนำหนุ่มคนนี้ไปดำเนินคดีต่อไปที่สถานีตำรวจประจวบคีรีขันธ์ ระยะทางที่หนุ่มนี้ขับหลบหนีผ่านจังหวัดสมุทรสงคราม เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์รวมกันกว่า 160 กิโลเมตร โดยทราบชื่อของเขาว่านายปรีชาชิดมนอายุ 53 ปี ซึ่งในตอนนี้เขาถูกนำไปดำเนินคดีต่อไปที่สถานีตำรวจประจวบคีรีขันธ์ นางสาวกันตนาพึ่งโพทองแคชเชียร์ของปั๊มที่เกิดเหตุได้เล่าว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์คล้ายยอกันเกิดขึ้นแล้ว และในวันนั้นเมื่อลุงขับรถเข้ามาเติมน้ำมัน ก็ได้รับการบาดเจ็บ จากการบกวนของหนุ่มคนนี้แต่เมื่อเด็กของปั๊มเดินมาที่ตู้เพื่อหยิบเครื่องสแกนจ่ายลุงก็รับขับรถหนีออกไปจากปั๊มอย่างรวดเร็ว และตามมาด้วยการขับรถเก๋งติดตามโดยหนุ่มนี้ ยังได้พยายามขับชนรถตำรวจอีกด้วย